บทที่5นะครับชื่อบทเรียนก็คือไปโรงเรียนนะครับ ในส่วนอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะครับก็จะยังเป็นการอ่านพยัญชนะนะครับ ขอไข่อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าขอชอชิงอ่านว่าชอถอฐานอ่านว่าถอ ถอถุงอ่านว่าถอผอพึ่งอ่านว่าผอฝอฝาอ่านว่าฝอสอสลาอ่านว่าสอ สอฤาษีอ่านว่าสอนะครับสอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการอ่านเขียนสระนะครับสระอืออ่านว่าอือนะครับสระอือที่ไม่มีตัวสะกดจะมีตัวออ่างเคียงนะครับ ต่อไปเป็นการอ่านแจกลูกนะครับ ขออาขา ขออีขี ขออือขือขออูขูชออาฉาชออีฉีชออือฉือชออูฉูถออาถา ถออีถีถออือถือ ถออูถูผออาผา ผออีผีผออือผือผออูผูนะครับ ฝออาฝาฝออีฝีฝออือฝือ ฝออูฝู สออาสา สออีสี สออือสือ สออูสูนะครับ กอเอเก กอแอแก กอโอโก กอไอไก่ บอเอเบ บอแอแบ บอโอโบ บอไอใบ บอไอใบ ถอเอเถ ถอแอแถ ถอโอโถ ถอไอไถ ผอเอเพ ผอแอแผ ผอโอโผ ผอไอไผ สอเอเส สอแอแส สอโอโส สอไอใส สอไอใส หอเอเห หอแอแห หอโอโห หอไอไห คอเอเค คอแอแค คอโอโค คอไอไข่ มอเอเม มอแอแม มอโอโม มอไอไม ต่อไปนะครับเราจะมารู้จักรูปและชื่อวรรณยุกต์นะครับ วรรณยุกต์รูปที่มีลักษณะเช่นนี้นะครับเรียกว่าไม้เอกนะครับ วรรณยุกต์รูปนี้นะครับเรียกว่าไม้โทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการอ่านสะกดคำไก่แจ้นะครับ พยัญชนะกอไก่สระไอไม้มลายนะครับวรรณยุกต์ไม้เอกนะครับสะกดว่ากอไอไก่ไม้เอกอ่านว่าไก่นะครับ พยัญชนะจอจานสระแอวรรณยุกต์ไม้โทนะครับสะกดว่า จอแอแจไม้โทอ่านว่าแจ้นะครับรวมกันเป็นไก่แจ้นะครับ ปู่ย่านะครับพยัญชนะนะครับปอปลาสระอูวรรณยุกต์ไม้เอกนะครับสะกดว่า ปออูปูไม้เอกอ่านว่าปู่นะครับ พยัญชนะยอยักษ์สระอานะครับวรรณยุกต์ไม้เอกนะครับสะกดว่ายออายาไม้เอกอ่านว่าย่านะครับรวมกันคำนี้อ่านว่าปู่ย่านะครับ ต่อไปให้นักเรียนฝึกอ่านคำนะครับไก่แจ้แห่ดูปู่ย่าป่าไผ่ใส่ยา บ้าใบ้ใช้ดีปีนี้ชี้มือถือไม้ให้มาผ้าสีสี่ห้าสาคูถูไถ นะครับ